สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆพี่น้อง FC ไปทำการแก้ไข ปัญหาหัวแรงบัดกรีนะครับที่ มีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่าใครใช้ไปเนี่ยนะครับมันมักจะหักตรงเอวตรงข้อต่อระบายความร้อนนี่แหละนะครับเพราะว่าเราไปเน้นไปกดน้ำหนักลงมันมักจะหักนะครับพี่น้อง FC นะทั้งที่นะครับ หัวแรงยี่ห้อนี้แบรนด์นี้นะครับมันก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยร้อนเร็วร้อนไวแล้วก็ทนนะครับผมเอาไปบัดกรีพลาสติกนะครับยังไม่พังเลยนะครับสำหรับแบรนด์นี้แต่นะครับเนื่องด้วยนะครับเรานะครับคนใจร้อนเราก็กดเน้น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 ลงไปเอวมันก็เลยหักข้อต่อมันก็เลยขาดนั่นเองนะครับมาดูวิธีการแก้ไขนะครับเบื้องต้นนะครับแนะนำให้หาซี่ลวดจักรยานนะครับหาซี่ลวดจักรยานตัดมา 5-6 เส้นนะครับสั้นๆแบบนี้นะครับแล้วก็มาเสียบลงไปนะครับ หรือใครจะหาลวดหรือว่าหาเหล็กแข็งอย่างอื่นก็ได้มาดามเสริมในลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้ผมจะทำให้ดูเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างก่อนนะครับใครจะเอาไปต่อยอดอย่างไรก็ ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราก็เสียดายเงินนะครับเมื่อเราซื้อมามันก็หลายร้อยบาทนะครับเก็บเงินตรงนั้นไปซื้อกับข้าวกินดีกว่านะครับดีกว่าทิ้งหัวแรงบัดกรีตัวนี้ไปทั้งที่มันก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเรานี่แหละนะครับไอ้ตรงที่มันหักเนี่ยมันจะเป็นรูระบายความร้อนไม่ให้ความร้อนมาถึงด้ามนั่นเองนะครับไม่ให้ความร้อนมาถึงด้ามจับนั่นเองนะครับ เราจึงนะครับทำการแก้ไขนะครับเมื่อเราทำแบบนี้นะครับถามว่ามันระบายความร้อนได้ไหมมันก็ระบายความร้อนได้เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้ระบายความร้อนได้เหมือนเดิมนะ ทีนี้นะครับ เมื่อเรารู้แนวทางนะครับวิธีการแก้ไขแล้วนะครับเราก็ทำแบบนี้เลยนะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นเมื่อนะครับตอนที่ผมทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปให้เพื่อนๆดูตอนเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะมันจะได้ง่ายแล้วก็เร็วขึ้นนะครับขั้นตอนการใส่มันอาจจะยุ่งยากสักนิดนี้นะครับเมื่อเราทำการใส่เข้าไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับมันก็จะคงมีช่องว่างสำหรับระบายความร้อนอยู่แล้วนะครับทุกท่านมันระบายความร้อนได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้เส้นลวดพวกนี้นะครับมันก็สามารถระบายความร้อนได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะระบายช้านิดนึงเพราะว่า เหล็กมันเส้นใหญ่มันก็อมความร้อนนะครับทุกท่านนะเราใช้เข็มขัดรัด แบบนี้เลยนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับสามารถกดเน้นน้ำหนักลงได้เต็มๆเลยนะครับทีนี้นะครับเห็นไหมนะครับเราสามารถดัดแปลงแก้ไข นะครับ ให้สามารถกลับมาใช้งานได้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใหม่ไม่ต้องทิ้ง เพราะว่าหัวแร้งตัวนี้นะครับ ร้อนดีนะครับ ร้อนไวนะครับทุกท่านนะ ผมเอาไปบัดกรีพลาสติกเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าทนเหมือนกันยังใช้งานได้เป็นปกตินะ ทั้งๆที่บัดกรีพลาสติกเนี่ยส่วนมาก หัวแร้งมักจะเสียนะครับ แต่ตัวนี้ไม่เสียนะ แต่ว่าเทคนิคการบัดกรีพลาสติกบัดกรีไปหน่อย พอมันร้อนเราก็เอามาจุ่มน้ำยาประสาน เพื่อให้มันลดความร้อนลงไปแล้วเราก็ ค่อยเอาไปทำการบัดกรีต่อนะครับ บัดกรีไปหน่อย พอมันร้อนจัดนะครับ เราก็เอามา ลดความร้อนมันลงก่อนนะครับ จุ่มน้ำยา ประสานนะครับ เพื่อลดความร้อนของมันลงไปนะครับอาจจะเป็นส่วนนี้หรือเปล่าที่ทำให้มันทนนะครับ ทุกท่านเอาละนะครับคลิปนี้ก็เอาแนวทางนะครับ มาฝากเพื่อนๆสำหรับการแก้ไขหัวแร้งนะครับ ที่มีหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับมันมักจะหักนะครับทุกท่านนะเอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีครับ